วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามารีวิวกล่องจุ่มอุนจิกันนะคะ นี่ อุน อุนจิ บูบี้ อ่า มี มีตัวสีฟ้า มีตัวสีน้ำตาล สีน้ำตาลตัวแรก สีฟ้า สีชม สีชมพู สีเหลือง สีครีม สีเขียว แล้วก็ตัว secret นะคะ อ่ะ เรามาแกะกัน เราอยากได้ ตอนนี้ หนึ่ง ต้องแกะกันเลยนะคะ อุ้ย อันนี้แกะได้นะ ดู ว้าว เสียงดัง เออ วิติดอะเอาไปนี้ อืม วิ อันนี้วันนี้จะดูการ์ดไม่ดูการ์ดเหมือนเดิม ไหม
แล้วแต่หนูเลย
เหมือนเดิมเปล่าหนูคิดไม่ออก
อืมฮึ
อะ
ค่ะ
ดูเหรอคะ
ค่ะ
อ่ะ เรามาดูการ์ดกัน นี่ ได้ตัวโปรดด้วยอ่ะทุกคน น่ารักอ่ะ เรามาดูกันว่าจะเป็นหน้าตาเป็นไงช่วยบอกด้วยนะ หนึ่งสองสาม โอ้เอาลองแกะ แทนแทนแทนโอ้มองไม่เห็นอะอุ๊ย อันกลมๆ แทน นี่น่ารักอะมีกระเป๋าด้วย ต้องเอาไปเรียนได้แน่ อืม ดูสกปรกสกปรกนะ
อ้าว แล้วตัวสีฟ้า
อืม ดูสีฟ้า ลูกเขาคนรัก ปุกกุนงนงทิงนุงอันนึงกันเลยละละละ อันละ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 เฮ้ยตามันไม่กลิ้งนี่ โอ้แต่แต่อยาก นึกว่ามันไม่เป็นตากลิ้ง อุ้ยกล้องตกทุกทีนะคะทุกที อุ้ย กระเป๋าเล็กมากเลย เฮ้ยโถส้วมรูปอุนจิ โถส้วมรูปอุนจิ อืมอุนจิจริงๆ นี่อุนจิจริงๆ นี่น่ารักอะทุกคน น่ารักมาก โยอาโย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 ตูตู โอ้โยโยตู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 นี่นี่มือน้องหรือว่านี่คืออะไรช่วยคอมเมนต์กันบอกด้วยนะคะดูคอมเมนต์ได้ปะ อ่าปึ้งปึ้งปึ้งน่ารักอ่ะ เอ๊ะ และนี่คือการ์ดของมัน ถุงของมันหน้าข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ข้างๆข้างหลังข้างๆมาอีกทีก็ นี่นึกว่าตัว secret เห็นแน่นมากเลย ถ้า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 เป็นตัว secret มันคงได้ตัวใหญ่กล่องมันคงใหญ่กว่านี้นะใหญ่กว่าอันอื่นด้วย คิดว่านะ นี่แต่เต้นเอามาดู อ่ะเปิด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  โถส้วมลูกอุนจิ อู้ช่องใหญ่เนาะ ทุกคน ช่องใหญ่มาก <laughs> น้ำพุ่ง มันก็ตลกมากเลยอะ ไม่ใช่เบบี้ทีนะคะไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น ไม่ใช่เบบี้ทีแต่มันคือกล่องจุ่ม นี่ดูจากตรงนี้ได้เลยไม่ใช่เบบี้ทีแท้จริงไม่ใช่เบบี้ทีของแท้ของแท้แท้วะของแท้แท้วะ เนี่ยค่ะไม่ใช่เบบี้ทีของแท้หรอกค่ะ ดูจากตรงนี้แล้ว อันนี้นะคะ อุนจิ อุนจิ เฮ้ย จมูกมันเป็นรอยทุกคน ทุกคนจมูกเป็นรอย หิวหิว หิวหิวหิว หิวหิว จิปปี้จิปปี้จับปะจับปะดูดีดูดีระปะระปะกีนักกะซุยปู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 ซิปีซิปีสัปปะสัปปะดูดีดูดีระปะระปะอากินะกะปุจิดาเดปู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  อ่า โอเคบ๊ายบาย subscribe หนูและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ